สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับข้าวกับแกล้มเด็ดเด็ดมาฝากคือเก่าครับพี่น้อง เมนูต้มเพลี้ยเครื่องในครับ ขมขมอำลำครับพี่น้อง เครื่องในเราต้มเปื่อยๆครับ ซดน้ำขมอำลำกินกับข้าวเหนียวร้อนร้อนนะครับ แซ่บทีเด็ดครับพี่น้อง ม้ามนี่ก็แซ่บครับ สำหรับวิธีเฮ็ดก็ง่ายง่ายคือเก่าล่ะครับ ตะไคร้เรามาทุบแล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นเด้อครับ ตามด้วยข่าครับ จักสี่แว่น ตามด้วยต้นผักชีครับ ต้นหอมกับผักชีฝรั่งเด้อครับ ซอย อันนี้เครื่องในที่ผมต้มไว้ครับ นี่ผมต้มประมาณสามชั่วโมงครับ เปื่อยกำลังดี มาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำครับ นี่ครับ เฮ็ดได้หลายเมนูครับพี่น้องมื้อนี้ ซื้อมาร้อยเก้าสิบบาทครับ อันดับแรกเอาหม้อขึ้นค้างบนเตาแล้วก็ตามด้วยเพลี้ยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำซุปกับน้ำเพิ่มจักหน่อย แล้วก็ตามด้วยข่าตะไคร้ ผงนัวครับ ผงปรุงรสจักหน่อย ตามด้วยน่องพรเด้อครับ ใบมะกรูดฉีก หลังจากนั้นเราก็ต้มเพลี้ยจนมันสุกพู้นล่ะครับ ให้มันหอมขึ้นมาเลยครับพี่น้อง เราจั่งใส่ข้าวคั่ว พริกป่นนะครับ นี่ใส่มะแขว่นนำจักหน่อยครับมื้อนี้ พอให้มันมีกลิ่น แล้วก็ตามด้วยเครื่องในเลยนะครับ หลังจากนั้นเราคนคนให้เข้ากันแล้วก็ชิมเบิ่งเด้อครับ ปรุงตามมักนั่นล่ะครับ บ่เผ็ดเราก็ใส่พริกป่นเพิ่ม ตามด้วยผักที่เราหั่นไว้นะครับ คนคนให้เข้ากัน ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ จั๊วจั๊วเลยครับมื้อนี้ หอมหอมขมอำลำครับพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองว่าแซ่บทีเด็ดแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับ